สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่ง ก็มาเล่นกับทีมงานครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาดู <laughs> ขับรถได้ไหนพวกถุงยางอ่ะ เอ้ยฝากคุณภรรยาด้วยนะครับเนี่ย
สองถุงแต่ว่าใส่ไปแล้วสี่ว่ะ ใส่ไปแล้วสี่
เอ้ยฝากภรรยาด้วยนะครับเนี่ยไม่ได้มาทำงานนะครับเนี่ย <laughs> เรียนรถได้หน่อยเฉียวว่ามันอย่างนี้นี่แม่นว่าเนี่ย ขาของเนี่ยแวะแต่เคียงตะวันดูดูเนี่ยแม่นว่า เรียนเคียงตะวันดูดูกัน
มาประมาณเลยครับมาประมาณ
เขาเลยแจกถุงยางเลย <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็วิ่งหินนะครับท่านผู้ชม
เอาไปใส่สองขั้นเลยครับผมเดียวอยู่
โอ้ยอย่าบอกสิค้างมันว่า โอ้คันนี้คันใหญ่เด้อวะ บักใหญ่เลยครับบักเอฟบักเอฟ บักเอฟครับ อีซูซูเดก้านะครับ สองเจ็ดศูนย์น่าจะเป็นเครื่องร้อยเก้าห้า นะครับ นี่ก็เท่าแก่เอาแมคโครมาใหม่ครับท่านผู้ชม ก็นานๆทีได้เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู อ่า คนขับ
ไอ้เพื่อนว่าเป็นรักใส่ก็ไปแต่เรื่องอะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมียเราจะเห็น <laughs> เอาอันนี้เครื่องอะไรอาจารย์อะ
เข้าหา
ไรเขาหาบ่ โอ้ยไงเดี๋ยววะ
วางหกสิบก็ถือ ถ้าขอได้
บักไงเลยวะ อยู่โคราชมีแดงสิละ อยู่โคราชอ่ะ
เสาดำ
เสาดำเมตรหนึ่งก็ได้ เมตรหนึ่งวะ เมตรหนึ่งแหละไหม
นี่ดับนะตัดที่
อืมโอ้ก็ดีแล้วเนาะเพิ่นคือขายว่ะ
สร้างหน่วงหลายอย่างหลายหน่วง
ขายนี้ลูกน้องกันสิดิ ไอ้บักเอฟครับบักเอฟ
เดี๋ยวเบิ่งไปสัมผัสดูนะไปเปิดดูยังให้แอร์เย็นเกียวพี่
สัมภาษณ์คนขับก่อนครับ เอ้ยเป็นไงเนี่ย <laughs> พูดอะ เปิดดู
เปิดดู
ก็เปิดเลยท่านผู้ชม แอร์เย็นละอักอยู่ผู้เดียวรถเอ้ย ติดฟิล์มไหมครับ
เขาเบิ่งทางไหนนะ
ติดฟิล์มไหม ติดร้านไหนนี่
จากร้านเป็นจุดไหนบนระบือละ
แมนอยู่บลบือติด <laughs> คันแบบเนี้ยเพราะว่ากระจกมันเป็นอ่าตัวโค้งๆมันเลยติดยาก นี่ครับต่อไปก็จะเป็นคันของผมนะครับ คันเล็กๆน้อยๆครับผม ป๊าด สิว่า
อืมมาคุ้มมา
สิว่าซ้ำสิบล้อมันเลยนะ
มาน้ำเขาเป็นใบสิบล้อดิได้ไปเสียค่าใบไหมอีกนี่น่ะ
โอ
สิบล้อเขาตัดออกเป็นหกล้อวะ
้ เออ นี่นี่เปิดแล้วเปิดแล้วท่านผู้ชม เอเย็นดีแล้วว่าเปิดให้เบิ้งเลยเนาะ
มาที่อยู่กันเลย
เมียนมีหยังก่อเมียนมีหยังก่อเดี๋ยวนี้ว่าหันเมียนมีหยังว่าหันอ่ะจังว่าเปิด <laughs> ปาด โอ้แอร์เย็นดีมากเลยท่านผู้ชม เออดูภายในครับ โอ้ สะอาดหูสะอาดตา อ๋อมันหัวซ้ำสิบรอบแล้วได้ไหม
บอกกันมา บอกกันที่เรียนอยู่มันคอย
เออ
ไปรวมพ่อครับเล่นอยู่เหรอช่วย
ไงเดี๋ยววะ
ตัวกันนี้เหรอวะเดี๋ยวนี้มาเด็ด ยังวันนี้ได้
อ๋อคนอีกคนละเดียวเดี๋ยวนี้
ตัวกันนี่ เนี่ยเดี๋ยว
อีกคนละเดียวเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้
เอาเล็กช่วยไปอยู่หนองเลย
บาเรียกไปไหนวะ
งาน
บาเรียกไปไหน
ไปเด็กงานควายอยู่น้ำสมิงอยู่
โอ
โน่นน้อย
้ อย่าไปเล่นโน้นหน่อยดีกว่า ซื้อเบียร์ไปแก้พุ่นหรอก
เออกูจะออกไปบุญด้วยกัน
โอ้ยไปบุญเลยแม่โคบักไหล
ไปวะ
ไปอยู่ออกไปกัน
เออเออเออ ซื้อเบียร์ไป
นะปากกาไปพวก
ซื้อเบียร์ไปแก้ อยู่โน้นหน่อยเดี๋ยวไปเทมาไป คันแม่น คันแม่นรถน้อยนี่ได้ออกแล้วนี่นะ <laughs> คันแม่นรถน้อยได้ออกแล้วนี่นะ
หากออกล่าไปแล้ว
อ๋อ เจ้าต้องอยู่สุดท้ายหมูงามใส่ของอ่ะ <laughs> งามใส่ดินอ่ะมันนานเต็ม <laughs> บักเอฟเลยครับบักเอฟเลย
ได้ลูกของแม่โคตรแม่โคตรไหนอย่างนี้
<laughs> บักจากวันนั้นได้ออกเนี่ย <laughs> อ่า บักไงเลยครับท่านผู้ชม ถ้าแกเอาแมคโครมาแก้ขัดครับ คันเดียวไม่ทันมาสั่นเพิ่นว่า ซื้อสองคันเลยครับมาตรฐาน นี่ครับมาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูหน้าตาคนขับแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอคันนี้ตักก่อนนะครับไปไปชมพร้อมกันครับผม นี่ก็เป็นคันเหลืองครับ คันเหลืองสายจวดนะครับ
ผมบ่ได้ตังค์งานเลยวะ
<laughs> มึงจังเองแก <laughs> กูว่าแล้วอ่ะ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับนี่ครับรอบนี้ก็เป็นรถผมเข้าครับ เห็นว่าหน้าตาคนขับอ่ะ นี่นะครับ <laughs> รีแล้ว นะครับพ่อผมนั่นแหละครับขับ พ่อผมขับครับแต่ว่าตะกี้เราเราขับรถบ่เป็นเลยนะครับ รถพิคัพเขาบ่เป็นนะครับรถไถก็ไม่เป็นนะครับแต่พอมีรถไถเข้ามานะครับ แกก็เป็นรถไถนะครับแล้วก็มาเอารถกระบะ แกก็เป็นรถกระบะนะครับ มาซื้อรถกระบะผมมาสิเอารถกระบะไปเรียนน้ำแข็งนะครับ ไปเรียน ไปเรียนไอนะครับไปวิ่งน้ำแข็งนะครับแต่ พอ จะเอาเข้าจริงๆนะครับก็ไม่ได้นะครับแต่ที่จริงรถก็ซื้อมาแล้วนะครับก็เลยจำใจต้องได้หาค่างวดมันครับ ก็เลยแกก็เลยเป็นทั้งรถไถรถกระบะนะครับแล้วทีนี้รถคันนี้นะครับก็เอาไป เอาไปไว้บ้านนะครับเอาไปเก็บไว้บ้าน บ้าน อยู่ร้อยร้อยเอ็ดนะครับบ้านเมียนะครับจ้างคนขับขับนะครับทีนี้ก็งานมันช่วงหน้าฝนเนาะ มันไม่มีงานครับ ก็เลย คนขับก็เลยไปกรุงเทพนะครับทิ้งรถคันนี้ไว้นะครับไม่มีคนขับ ผมก็เลยต้องเอามาไว้บ้านนะครับ เอามาไว้บ้านเพื่อให้พ่อสตาร์ทเครื่องให้นะครับเพราะว่าผมต้องไปล่องเนาะ เอาเอามาให้พ่อสตาร์ทเครื่องให้นะครับคนนั้นก็มาบอกไปใส่ดินทีไปใส่นี่ให้ทีไปใส่นี่ให้แน่ใส่นั่นให้แน่นะครับ เอาไปเอามาแกก็เลยขับเป็นเลยนะครับ แบบขับได้ขับเป็นโดยแบบปฏิยายนะครับเจอลูกบังคับเลยเป็น ลูกบังคับนี่บ่แม่นผมบังคับดินะครับ บ่แม่นลูกชายบังคับนี่แบบ เขาเอื้อนยังไงไฟบังคับเออตัวไฟบังคับนะครับก็เลย คล่องเลยนะครับเป็นเป็นเลยนะครับ สามารถไปน้ำเขาได้นะครับ ขึ้น เขาลงห้วยก็ไปน้ำข้าเจ้าได้เบิดนะครับ นี่แหละครับก็มี อ่าเจ้าขับคันเหลืองนะครับก็คือเจ้าหลอดเมื่อกี้นะครับก็ เป็นคนแนะนำให้นะครับ ก็เป็นนะครับ ขับเป็น พอแล้วเตี่ย <laughs> พอแล้วพอแล้วออกมา <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูฝีมือการถอย นะครับการเทการเข้า ตรงหน้างานนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ ไปเจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับนี่ครับมาดูครับตอนนี้ก็ออกถนนใหญ่แล้วครับผม ว้าวแดดครับใช่ไหม
ผู้ใดเฮียใส่รถสวนทางรถเขาอ่ะ
ไล่กงไล่เกียร์นะครับตอนนี้อยู่เกียร์สี่ครับผม เหยียบคาดทางไหนว่าตกขั้นเร่งครับ
โอ้รถไม่ผู้ใดวะ
ไปเส้นไหนนะ
อ่านเปีย
เรียนเท่าไหร่อยู่นี่
หกสิบ คนหนักซ้ำเสี่ยวว่างหันเสี่ยวว่างหันหนักคนนี้
เสียงเพียงไทยคือดังแห้งเลยวะ
ยำลงหม้ออย่างดังเงี้ย
นี่ครับมาเดี๋ยวเราไปเจอกันอ่า
ถอดคันเร่งออก
ช่วงหน้านะครับช่วงเทแล้วกันนะครับผมไปไปกันเลยครับ
ถอดคันเร่ง
นี่ครับผมมาดูตอนจังหวะถอยเทครับ เป็นนี่เห็ดเป็นบ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเท เทใหญ่นะครับเนาะเขากับบ่รู้ว่าเป็นนี่เทกันแบบไหน นะครับ เป็นถอยเทใหญ่นะครับ นี่ครับเอาขึ้นแล้วครับผม อืมไงมาหากูบัดอ่ะตาย นี่ครับเอาขึ้นแค่นี้นะครับนี่ แกเห็ดเป็นนะครับ นี่ครับเห็นไหม โอ้จะมีคนบอกอยู่ นี่ครับ จะมีคนบอกนะครับ ขึ้นอีกว่าท่าน ไก่พอไหมอาจารย์อ่ะ เสียหลายรถวะ พอดไปทางปากทางหมดเลยดิ ห่างกันเดี๋ยว มันจะไม่เหมือนเทดินนะครับท่านผู้ชม จะไม่เหมือนเทดินเพราะว่าเทดิน แม่งกวางไงเดี๋ยวเนี่ย นี่ครับเรียบร้อยนะครับผม แต่ครับนี่ก็โอเคละเนาะพี่น้องเนาะ แก้ว นะครับนี่สวยงามมากครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม เอาละไปน้ำเนี้ย อันนี้ก็จะเกียรติต่อ นี่ครับ ไป ไปครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เบียร์มาได้ไหมวะ
ฮอดพุ่นแล้วมันมา ถามแล้วต่อไปก็จะเป็นคิวคันเหลือง น่าจะจนพอจนละอีกอีกผู้ละรถพุ่นแล้ว จ้าหลอดก็สิมาฮอดนี่จ้ะ ของเขาพอดีละเดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับต่อไปเป็นคิว หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม จันหลอดครับ ไป ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ